กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะวันนี้คือช่อง Booking Channel นะคะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมที่มีชื่อว่านี่เลยนะครับเกมนี้นะมีชื่อว่า Five Nights at Freddy's Pizza Clicker Limited นะครับเกมนี้เพิ่งออกมาได้ 4 วันนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยเกมเนี้ยเพิ่งออกมาได้ 4 วันนะครับยอดวิวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็มีคนกดไลค์162 คนมีคนเล่นกว่า 76,000 กว่าคนนะครับ ก็นะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดลงมือถือนะครับถ้าใครไม่ชอบหรืออะไรไม่เป็นไรนะครับก็ ตอนนี้นะครับผมก็ขอสัก1ไลค์พอนะครับว่า น้องๆนะครับหรือท่านผู้ชมทุกคนนะครับหรือพี่ๆทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปดูอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะให้เราทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับเสร็จแล้วมันจะมาหน้าตานี้เสร็จแล้วให้เรารอสักครู่นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้อันนี้คือผมดาวน์โหลดไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนนี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับก็ท่านผู้ชมทำการกดแตะไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็ให้เราทำการกดไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับถ้าใครเป็นแบบอื่นก็ต้องอันนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดตกลงนะครับ รอสักครู่ครับ นี่เป็นคลิปสอนโหลดคลิปแรกเลยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าไม่แน่ใจว่ามีคนอื่นสอนโหลดหรือเปล่าเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ไปดูไฟล์เกมนะครับไฟล์ที่แบบเราเพิ่งบีบอัดไปเมื่อกี้ครับเดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหน นะ มาดูก่อน นี่อยู่นี่ครับ ก็ท่านผู้ชมกดเข้าไปเลย กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมก็ท่านผู้ชมปรากฏตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดเป็นเดี๋ยวต้องกดค้างนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับกดคำว่าเพิ่มเติมเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับทำการกดที่ว่าบีบอัดนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมกดตกลงนะครับ เอาสักครู่หนึ่งครับ ฉัน ทำอะไรที่นี่ คือนะครับถ้าบางเครื่องมาอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าบางเครื่องบางคนจะเล่นได้หรือเปล่าแล้วรวมกับเครื่องผมด้วยจะเล่นได้หรือไม่อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าการบีบอัดเนี่ยมันช้ามากๆครับกว่าจะเสร็จก็นาน โอเคครับเมื่อเสร็จแล้วเราจะได้คำว่า Five Nights at Freddy's Pizza นี้มานะ Zip ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดตกลงนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมรอสักครู่หนึ่งนะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ Five Nights at Freddy's Pizza แบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไป มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อีกใช่ไหม ก็ให้ท่านผู้ชมกดค้างนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับ กดคำว่าปิดอัดนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะทำไมต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็มันจะมี2แบบนะครับ คือการบีบอัดไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ กับเรามาทำวิธีการแก้เลยนะครับ ก็คือให้เรากดแก้ไข กดตรงนี้ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเพิ่มเติม เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดบีบอัดมันนะครับ มันก็จะได้ใส่ไฟล์ที่ผมบีบอัดไปเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับ ก็ ทำให้ท่านผู้ชมนะครับ โหลดไฟล์ที่มีชื่อว่าไอ้นี่มานะครับ นี่ ไฟล์อันนี้มานะครับ ไฟล์ที่เป็นไอ้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนก่อนนะ ไฟล์บีบอัดอะไร นะไฟล์ สิ ไฟล์ นี่ไฟล์เนี่ย นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดติดตั้งเลยนะครับ หาดูได้ที่ Play Store นะครับ ก็ถ้าคืออันที่ผม ทำไปตรงนั้นนะผมทำให้ดูก่อนไงว่ามันเป็นแบบไหน ส่วนในเกมจริง ส่วนในจริงๆอ่ะเราต้องทำแบบนี้แหละครับ เพราะว่าวิธีการที่เราต้องแตกไฟล์เนี่ย มันจะต้องเป็นแตกไฟล์อย่างนี้เนาะ นะครับ โอเคนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เมื่อกี้เงียบไปต้องขออภัยนะ อันนี้มันก็ช้าๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันแบบไปนี่นะ เสร็จแล้วท่านผู้ชมกดเปิดนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ท่านผู้ชมกดทราบแล้วนะครับ กดอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วให้กดอนุญาตอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า ADS loading นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมรอสักครู่นะครับ ประมาณสัก ถ้าใครเร็วก็10กว่าวิ ถ้าใครกลางๆก็1นาทีถ้า
ให้เธอ ต้องคอยนานพอคนน่ารักโทรมาก็รอแป๊บเดียวกำลังคิดถึงเธอเชียวกลัวเธอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ตัดออกไปแล้วกันเนาะ โอเคนะ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมมาดูคำว่า ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมีรูปแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งท่านผู้ชมก็ต้องหาไฟล์ที่แบบมันเป็นอันนั้นนะครับ ซึ่ง นี่เราดูไฟล์ล่าสุดตรงนี้ได้ครับ เนี่ยนะมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะท่านผู้ชมกดไฟล์ล่าสุดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมกดเพิ่มเติม เสร็จแล้วก็ให้เรานะครับทำการเปิดด้วย แล้วก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นอื่นๆ เป็นอื่นๆนะครับ ทำไมเปิดไม่ได้วะ เดี๋ยว คือถ้าใครกดอันนั้นแล้วคือถ้าได้นี่คือใช่นะครับ แต่ของผมไม่ได้ คือมันได้นั่นน่าจะได้ครับ แต่แค่เครื่องผมไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมรออันนี้ก่อน อันนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะ เวลาเราจะโหลดเกมหรืออะไรที่แบบมันค่อนข้างดูน่าเล่นเนี่ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ ข้อผิดพลาดในระแยกวิเคราะห์ พบปัญหาในระแยกวิเคราะห์ไอ้เนี่ยครับ น่าจะเล่นได้ครับ ผมว่ามันน่าจะเล่นได้แหละ แค่แบบเครื่องผมมันไอ้นี่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองกดตรงนี้นะครับ เปิดด้วยแอปอ่ะ เนี่ยไม่ได้ คือถ้าใครได้นะครับก็ยินดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ผมก็ต้องขออภัยนะ แต่น่าจะได้แหละ เพราะว่าไฟล์เนี่ยมันได้ทุกไฟล์นะ มันสามารถแตกได้หมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จบจบ Good job ตู